ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งมาพูดคุยกันนะครับซึ่งมีหลายๆท่านเนี่ยมีประเด็นสงสัยและก็อยากจะทราบว่า ผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยคืออะไรแล้วเรา ที่เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสามารถที่จะ มีผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้หรือเปล่านะครับ ในเรื่องนี้นะครับในระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาได้กำหนดไว้ในข้อ 15 นะครับผู้สมัครที่ประสงค์จะมีผู้ช่วยหาเสียงเพื่อช่วยเหลือในการหาเสียงเลือกตั้งในเขตเลือกตั้ง ให้ผู้สมัครเนี่ยแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียงหน้าที่และค่าตอบแทนผู้ช่วยหาเสียงรวมทั้งหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องตามแบบที่กำหนดนะครับให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบก่อนวันดำเนินการโดยทั้งนี้เนี่ยให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด เก็บรวบรวมเอกสารที่ผู้สมัครแจ้งมาไว้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด การหาเสียงเลือกตั้งของผู้ช่วยหาเสียงผู้สมัครสามารถจัดหาเสื้อผ้าสิ่งของเลี้ยงอาหารหรือเครื่องดื่มสำหรับผู้ช่วยหาเสียงและให้ผู้สมัครเนี่ยจะต้องจ่ายค่าตอบแทนให้กับผู้ช่วยหาเสียงที่ได้ช่วยเหลือในการหาเสียงเลือกตั้งตามอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำด้วยนะครับ ต่อมานะครับในกรณีผู้สมัครเนี่ยไม่แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียงหน้าที่และค่าตอบแทนผู้ช่วยหาเสียง จะดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งด้วยวิธีการนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผู้สมัครรับเลือกตั้งสามารถที่จะมีผู้ช่วยหาเสียงได้นะครับแต่ว่าผู้สมัครจะต้องแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียงหน้าที่ค่าตอบแทนให้กับผู้อำนวยการการเลือกตั้งทราบก่อนนะครับและผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยผู้สมัครสามารถที่จะจัดหาเสื้อผ้าสิ่งของอาหารเครื่องดื่มรวมทั้งให้ค่าตอบแทนตามอัตราค่าจ้างขั้นต่ำได้ด้วยนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ